ให้เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ใน Tower Toilet Defense กันอีกแล้วนะครับนะในวันนี้ผมถึงเวลาที่ผมจะต้องมาแจกตัวละครแล้ว ซึ่งตัวละครที่ผมกำลังจะแจกนั่นก็คือไททันใครเจอกูคนแรกคนนั้นเอาไปเลย แต่ตอนนี้กูยังขึ้นอันนี้ยังไม่ได้เลยปะโถเอ้ยสงสัยต้องอ้อมไปและรู้สึกว่ามีหลายคนกำลังหาวิธีทางขึ้นมาหาผมอยู่อะจิ๊บไปแล้วจังหวะนี้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอ้ากูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้อะจิ๊บ เดี๋ยวมันยังไม่มีใครเห็นเว้ยโอเคเอาละ ศุกร์นี้ที่15กันยาผมบอกว่าผมจะแจกนะครับแล้วตอนนี้ผมกำลังขึ้นไอ้จุดที่ผมขึ้นไปตอนแรกทำไมกูขึ้นไม่ได้วะทำไมกูขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไงวะฮะผมจะบอกนะครับว่ามันต้องขึ้นอย่างนี้เว้ยนี่มันต้องขึ้นอย่างนี้อย่างนี้นี่ บนหัว Speakerman ไททันนะกูตกแฮ่เอาละใครเจอผมคนแรกคนนั้นก็เอาของไปเลยเฮ้ดูสิในแบบนี้มีใครเห็นผมไหมนะผมจะยืนอยู่ตรงนี้ละกันนะครับนะใครเห็นผมคนแรกเอาไปเลยไททันซึ่งตอนนี้เราเหลือตัวอะไรมั่งเนี่ยตอนนี้เรามีไททัน Upgrade Camera จะให้นะครับนะต่อมาก็เป็น Speakerman Speaker Woman Dancing นะฮะแล้วต่อมาก็ตัว Camera Spider นะครับโอเคซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้นมาหาผมเลยสักคนโอเคงั้นผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนละกันนะครับนะตรงนี้มันก็ขึ้นยากเหมือนกันนะตรงที่ผมบอกให้น้องๆหาผมให้เจอเนี่ยแล้วตอนนี้ก็อ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอุ้ย
เกือบขึ้นได้แล้วอีกนิดเดียว
เอาละโอ้จุ
เอาละกูต้องเป็นที่หนึ่งฉันต้องเป็นที่หนึ่งโอ้กูเจอพี่ขอยคนแรกไว้เฮ้ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยกูหาเซิร์ฟมาประมาณ183เซิร์ฟแล้วเพิ่งจะเจอพี่ขอยคนแรกเว้ย
เอาละนะครับนะตอนนี้นะครับเราได้ผู้โอ้โห ชนะแล้วนะครับเกี่ยวกับการแจกของครั้งนี้นะฮะโอ้โหน้อง939830โอ้ถามดิรู้จักเราไหม เผื่อมันมามั่วไงใช่ไหมล่ะ
ขอคิดก่อนนะชื่ออะไรวะแป๊บนึงนะขอคิด
ก่อนนะครับนะ ถ้าแกตอบผิดนะฉันว่าแกไม่ใช่คนที่จะมาจากการแจกคลิปของฉันแล้วแหละตอบเร็วเข้า
ขอคิดก่อนสิแป๊บหนึ่ง ชื่อว่าอะไรนะ
ตะกี้มันยังเรียกกูอยู่เลย ตะกี้ผมพากนะครับนะผมไม่รู้ว่าน้องเขารู้จักผมจริงๆหรือเปล่าผมว่าน้องคนนี้น่าจะมาจากคลิปแจกของผมแหละน่าจะใช่นะแอบผมถามอย่างนี้2 รอบแล้ว อย่างนี้กระโดดคือยังไง
รู้ดิรู้จัก
รู้จักทำไมไม่ตอบเรา ทำไมถึงใช้ภาษากายบอกแทนล่ะถามไปดีว่าพิมพ์ได้ไหมเพราะว่าคนแรกเนี่ยมันจะแจกมั่วๆไม่ได้นะครับทุกคนพยายามหาตัวผมอยู่ดูดิ มันเหมือนจะพิมพ์ไม่ได้เลยว่ะนะครับ ผมบอกนะครับว่าถ้ารู้จักกระโดดลงไป รู้จักไหมดูดิ
ก็ได้เดี๋ยวโดดให้ดูเลยทำได้หมดแหละเพื่อไททันแคเมล่า
โดดไปดิโดดไปดิโดดไป โดดไปเลย
โอเคจะเอางั้นจริงเหรอ
ฉันพิมพ์แล้วเนี่ยโดดลงไปโดดลงไปสิ โดดลง โดดลง
นี่ก็ได้นี่รู้จัก
เว้ยพี่ข่อยครับผมจะขึ้นไปหาพี่ยังไงวะเนี่ยพวกเราหาวิธีขึ้นไปหาพี่ข่อยเร็ว
โอ้ฉันขึ้นไปก่อนนะเว้ยจะต้องได้ไททัน
พวกเราเร็วเข้ารีบขึ้นไปรีบขึ้นไปหาพี่คอยกูตกอ่ะ
ผมรู้จักพี่จริงๆนะ
โอเคก็ได้วะนายไปเลยคนแรกส่วนไอ้หมอนี่เนี่ยไอ้กล้ามโตเนี่ยบอกได้ว่าแกคือคนที่สอง ผมคือคนที่สองครับพี่ใช่แล้วแกคือคนที่สองดีใจด้วยนะที่ขึ้นมาตรงนี้ถามใหม่ดิตะกี้มันพิมพ์ได้แล้วนะครับนะถามมันดิรู้จักพี่ไหม ดูดิ ดูดิไอ้กล้ามโตนี่น่าจะรู้จักแน่นอนเลยมันหาวิธีขึ้นมานานแล้วส่วนไอ้โครงกระดูกนี่มันยังไงไม่รู้จักครับเอ้า กูเกือบให้มึงไอ้สัตว์ถึงว่ามันถามว่าให้กูมาทำไมนะครับนะเอ้ามึงไม่รู้จักหรอ
ผมไม่รู้จักครับ
เอ้าอะไรวะส่วนไอ้หมอนี่รู้อ้าวปรากฏว่าไอ้นี่แม่งคนแรกเหรอวะเนี่ยอันนี้บอกว่าหยอกครับ
ผมหยอกครับพี่ที่จริงผมรู้จัก
มึงตอแหลหรือเปล่ามึงตอแหลแล้วเนี่ยมึงตอแหลกูแล้วไอเนี่ยบอกเลยว่ารู้จักพี่คอยแต่ไอหมอนี่มัน มึงพูดตามเขาอ่ะแกพูดตามฉันไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ก็พูดตามไม่ได้หรือยังไงพี่ขอยังสงสัยฉันอยู่เลยฉันบอกแล้วว่าฉันหยอก
แม่แกมันน่าสงสัยนะผมจะถามไปอีกนะรู้ไหมว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกันไอหมอเนี่ยรู้แน่นอนแต่ไอหมอเนี่ยมันแปลกๆนะครับนะ
ขอคิดก่อนนะแป๊บหนึ่งหาพี่คอยให้เจอไง
เอ้า ใช่เลย ใช่เลยไอ้นี่รู้จักโอเค ดูซิมันจะรับไหมคราวนี้รับไหม รับไหมมันรับไหม มันรับไหมมันไม่รับ มันกวนตีนแล้วคนที่สองก็ไม่ได้ของสักทีเพราะมันนี่แหละผมต้องให้คนแรกก่อนไงต่อมาอีกแล้วนะครับคนที่สามสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ไอคนที่หนึ่งมันจะมีปัญหาอยู่เลยเนี่ยปะโถเอ้ยให้อีกรอบหนึ่งเลยเอาให้อีกรอบหนึ่งดูซิมันจะรับไหม มันต้องรับอย่างนี้สิ
โอ้ขอบคุณครับพี่ครอย
เอาไปเรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่ครอยขอบคุณจริงๆ
เอาล่ะต่อมาคนที่สองคนที่สองคือไอ้นี่ไอ้แก้มโตใช่ไหมลูซิเฟอร์ลูซิทิฟอะไรวะลูคาทิฟเอาล่ะต่อมาไอ้น้องนี่เอานี่ไปละกัน พี่จะให้ตัวนี้ให้กับน้องละกัน เอาไป Speaker Woman ตอนนี้คนอื่นกำลังตามมาแล้วรีบรับไปเร็วเข้าไอ้หนู โอเคคนที่สองต่อมาคนที่สามไอ้หนูนี่เอาไปคนที่สามคนที่สามบอกว่าอยากได้อะไรนะอยากได้ตัวทำเงินเหรอกูเอาให้เลยเอาไปอยากได้ตัวปั๊มเงินนะครับที่จริงผมจะแจก Speaker Woman ก่อนนะแต่น้องคนนี้พิมพ์ขึ้นมาบอกว่าอยากได้นะครับโอเคแล้วต่อมา คนที่สี่นี่แจกตัวอะไร พี่แจกตัวอะไรครับพี่ฉันจะแจกตามที่ฉันเหลือแหละ ฉันก็ไม่ได้เหลือเยอะมากแต่นายจะต้องรับนะเอา Speaker Woman ไป ฉันเหลืออยู่แค่นี้แหละ เหลือไม่เยอะ รับไปซะ โอเค เอาไป คนที่สี่เอาไป คนที่ห้าอยู่นี่ นี่ คนที่ห้าคนที่ห้าอยู่นี่เอาไปคนที่ห้าตอนนี้เหลือ Speaker Woman อีก3ตัวนะครับ ต้องเหลือให้ผมอีกสักตัวหนึ่งนะฮะ พี่คอยครับ ผมอยากได้ไททันครับ ฉันจะบอกนะว่าคนที่หนึ่งก็ได้ไปแล้ว คือตัวกระโหลกที่อยู่หลังพวกคุณเนี่ย คนนี้ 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 เนี่ย คนนี้ ขอ add เพื่อนพี่เอาไว้ได้ไหม ไม่เว้ย พวกแกจะโกงเวลาฉันแจก เพราะว่าพวกแกจะตามฉันมาได้ยังไงล่ะอย่ามาทำเนียนไอ้พวกนี้ สมองใสอะเนี่ยเอ้าไอ้คนที่6คือมึงยังไงวะเนี่ยกูงงนะอ่ะโอเค เอาให้ไอ้ไก่แล้วกันอ่ะโอเค แจกเจ้าไก่นี่ก่อนนะครับนะขอบคุณครับพี่หอยไปแล้ว ผมคือไก่สุดโหดผมมี Speaker Woman บอกเลยว่า Speaker Woman มันไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับอ้าวทำไมไอ้หมอนี่ยังไม่ได้ไอ้นายแกได้นะไม่ใช่เหรอ ฉันให้แกแล้ว เอาแล้วตอนนี้คนที่8มันกำลังจะมาแล้วเนี่ยมันพยายามจะปีนขึ้นมาเนี่ยไอ้คนที่7กับ8เนี่ยดูสิอ้าวส่วนไอ้หมอนี่คือยังไงเนี่ยเอาไงกับมันดีเนี่ยไอ้หมอนี่ผมจำชื่อมันได้อยู่ครับมันแอบเนียนหรือเปล่าวะเนี่ยชื่อมันคุ้นๆน่ะทิฟอะไรเนี่ยนะครับนะมันคุ้นมากเลยอ่ะชัดเจนว่าคนเดิมอันนี้แอบเนียน มันแปลกๆว่ะไอ้ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันได้ Speaker Man แล้วนะอ่ะเอาหมอให้น้องเขาแล้วกันนะครับเผื่อเอาไปฮิวสำหรับไอ้พวกยิง missile ใส่จะได้กันได้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่คลอย
แล้วต่อมาคนที่7ที่8มาแล้วนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะกูเอาให้ใครก่อนดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอาเป็นไอลักละกันดูคนที่10กับ11ดิพยายามจะกระโดดขึ้นมานะครับนะแล้วก็ตกลงไปหลายรอบมากเฮ้ยคนที่8ทำไมถึงชอบมีปัญหาเรื่องการ trade วะเนี่ยไปเปิดเฉพาะเพื่อนเท่านั้นเนี่ยปะโถเอ้ยแล้วจะแจกคนอื่นได้ไหมเนี่ยอ้าวเรียบร้อยนะครับนะคนที่8ไปแล้วก็คือออกแล้วเข้าใหม่แล้วจะเจอกูไหมเนี่ยอ้าวชิบหายแจกคนที่9ก่อนอ่ะ ตอนนี้กูนับไม่ถูกแล้วอะไรเป็นอะไรนะครับ เอาไปแล้วแจกคนที่9ต่อมาคนที่10ใช่ไหมคนที่10 Speaker Woman คนสุดท้าย อ้าวจะ trade ให้ก็ ดัน cancel ผมอีกเอ้าแล้วผมจะเอาให้ยังไงวะเนี่ยต่อมาคนที่10นะครับนะโอเคไปแล้วครับหมดแล้วตอนนี้ Speaker Man หมดแล้วเว้ยแล้วต่อมาน้องคนนี้คนที่11คนที่11นี่น่าจะแจก Camera Spider ให้นะ เอาไป Camera Spider ตัวหนึ่งเอาไหม รับไหม โอเค epic ไปแล้วแล้วต่อมาก็ ใครอีกวะเนี่ยต่อมาก็คน GHJ ใช่ไหมตอนนี้ไอ้น้องนี่เอาตัวอะไรให้มันดีวะเอาเป็น Epic เอาไหมEpic เอาป่ะเอาไหม ยังไง เอาหมดครับ เอาไปดิน้องคนนี้ได้2ตัวเลยนะครับนะเอาไปเสร็จแล้ว มันต้องต่อคิวอย่างนี้สิสุดยอดนะครับมาแล้วต่อมาน้องคนนี้ก็ เอา camera ไป camera กับ speaker Spider นะครับมาโอซีรับไหม โอเคเรียบร้อยนะครับนะน้องคือคนที่13โอเคแล้วต่อมาคนที่13ก็แจกแคมเมล่าแล้วก็ speaker spider นะครับโอเค เอาไป คนที่13เรียบร้อยพี่ใครครับผม FC ครับพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ป่ะได้มาถ่ายกันนี่ นี่จับมือกันเลยอยากได้มั่งคืออะไรได้อะไรเดี๋ยวก่อนนะไอ้หนูนี่แกได้แล้วไม่ใช่เหรอแล้วต่อมาคนที่14มาแล้วคนที่14นี่ผมดีใจมากเลย <laughs> ในที่สุดผมก็เจอพี่ขอยแล้วโอเคมาคนที่14ดูซิคนที่14มีปัญหาอีกนะทำไมน้องๆส่วนมากทำไมถึง ทำไมตั้งเป็นเฟนวะ เซ็งเลยเนี่ยโอนไม่ได้อีกแล้วเนี่ย พี่ขอยครับมันเปิดไม่ได้ครับพี่มันเหมือนกดไม่เข้าอ่ะพี่ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง ตอนนี้เซิร์ฟมันก็ bug อยู่แล้วส่วนไอ้หมอนี่มันได้แล้วของเนี่ยมันดีใจมากผมได้ครับพี่เคยครับพี่ครับเกิดมาครับพี่แล้วต่อมาไอ้ไก่มันอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะกูเห็นมันกระโดดอยู่แถวนี้แวบ
โอ้กูเจอพี่ขอยแล้ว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 โอ้โหกูเจอพี่ขอยแล้วโอ้โหมีความสุข
เอาไปน้องคือทนที่15ไอ้หนู
โอ้กูก็คนที่15แล้ววะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยอดได้ไททันเลยเซงเป็ด
เอาล่ะคนที่15ก็แจกแคมเมล่าไปนะครับนะแคมเมล่าตอนนี้เหลือแต่แคมเมล่าแจกเอาไปคนที่15นะครับก็แจกแคมเมล่าไปนะครับโอเคเพราะว่าแคมเมล่ามันต้องซื้อเจ็บไงไอ้นี่น้องออโต้ ออโต้16นี่แกคือคนที่16นะพวกไอ้หนูนี่ผมดีใจมากเลยครับพี่ผมคือคนที่16เจ๊เอาล่ะคนที่16ฉันจะแจกอะไรดีแจกหมอละกันหมอกับนี่ละกัน TV Man ไป พวก epic เลยเอาไปเพราะว่าตอนนี้ legendary หมดแล้วเว้ย
โอ้โหผมได้แล้วครับพี่
ขอบคุณครับ <laughs> ต่อมาคนที่16กำลังจะมาถึงแต่ก็ตกอีกรอบหนึ่ง
ฉันจะใช้ความสามารถของฉันขึ้นไปหาพี่ขอยให้ได้ตกอีกละ ไม่อ่ะฉันไม่รู้จักนายโทษที ฉันแค่ขึ้นมาเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาขึ้นกันปะโถเอ้ย
โอ้เสียใจด้วยนะนายไม่ได้รางวัลแล้วต่อมานะครับนะคนที่17 18มารวมกันตรงนี้น้องคือคนที่17 18 19เอามาเลย3คนนะครับนะโอเค เอาไปเดี๋ยวผมจะแจกนะครับนะโอ้โห20เลยเนี่ย20โอเคแจกใครก่อนวะโอเคมาแจกคนที่17ก่อนแล้วกัน ไอ้แป๊บซี่มันมีของอะไรบ้างวะให้เลย2ตัวนะครับนะเป็น TV Man Epic แล้วก็แคมเมล่าต่อจึ๊บแล้วต่อมาก็ใครอีกวะเนี่ยไอ้น้องคนนี้คนที่18ของเรา18เอาอันนี้ไปแล้วกัน ส่วนน้องคนนี้เอา TV Man กับ Speaker Spider ไปนะครับนะต่อมาไอตัวสไปเดอร์แมนตัวนี้ รับไปซะน้องคนนี้เอา Camera Spider ไปกับSpeaker Spider ไปอ่ะเอาไป2ตัว ไอหมอนี่มันเลือกด้วยว่ะ ไอสไปเดอร์แมนอ่ะงั้นเอาหมอกับ TV Man ไปไอหนูนี่คืออะไรอ่ะ
พี่ครับผมขอร้องละพี่
ขอร้องอะไรยังไม่รู้เลยจะเอาไม่เอาเนี่ยก็คือให้แล้วนะให้หมอกับ TV Man อีกตัวหนึ่งไปเนี่ยขอตัวสักตัวนี่ไงก็ให้แล้วเนี่ยให้แล้วเนี่ยทำไมจะไม่ให้เนี่ย มั่วนะเนี่ยก็กดให้เลยเนี่ยให้2ตัวเลยเนี่ย สรุปคุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะไม่เป็นไรงั้นผมแจกคนที่18ละกันคนที่18เนี่ยให้หมอกับอันนี้ละกันTV Man ไปนะครับ TV Boss อะไรสักอย่างอ่ะรับไป โอเค แล้วต่อมาใครอีกคนที่19ไอหมอนี่ละกัน คนที่19เอา Speaker ไปโอ้โหถ้าสังเกตนะครับตัว epic นี่ผมให้2ตัวเบิ้ลเลยนะครับกับตัว Exclusive เนี่ยหายากด้วยของ gem ด้วยนะครับไม่เชิงหายากหรอกแต่ก็ได้แหละนะครับไปต่อมาคนที่20 20เนี่ยให้ทีวีอันนี้กันแล้วกันกับ sniper อ่ะเอาไป โอเค ไปแล้วต่อมาก็ไอตัวนี้ ไปแล้วนะครับนะคนที่21ผมบอกเลยนะผมไม่มีโกงนะไม่มีโกงแจกนะนี่คือคลิปที่ถ่ายมาได้จริงๆนะคนที่ถามนี่คือแบบว่าส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เพราะว่าเซิร์ฟ bug ด้วยนะครับส่วนใหญ่นะต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเวลาส่งไปนี่บางครั้งมันก็ไม่ขึ้นนะพอออกเข้าเกมใหม่ปุ๊บมันถึงขึ้นนะแล้วดูตัวผมตอนนี้ดิผมไม่มีแล้ว2 3 4เนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับ เอาแหละไปใครกลับได้แล้วกลับบ้านไปนะครับตอนนี้ผมจำได้นะครับนะไม่น่าเชื่อเลยผมจะจำคนได้เยอะขนาดนี้เนี่ยไอ้น้องคนนี้แจกแล้วทุกคนเห็นเป็นพยานนะ ทุกคนนี่ดูเหมือนว่า ว่ายังจะไม่ได้ของจากพี่ข่อยนะครับนะแต่ที่จริงผมแจกให้แล้วนะครับนี่มาแล้วคนที่22นะครับไม่น่าเชื่อเลยผมจะจำชื่อได้นะฮะน้องคนที่ชื่อลานะครับลา เดี๋ยวก่อนนะเอาเป็นทีวีนี้ไปแล้วกันอ่ะอันนี้คืออะไรเอาตัวไหนครับเอาตัวไหนอะไรเอาไม่ใช่ FC กูตัวนี้อ้าวจบแล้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 ว อะไรอ่ะฉันจะไม่รู้เรื่องบ้าอะไรเลยเอาละในวงนี้คือตรงนี้ทุกคนผมแจกหมดแล้วนะครับยกเว้นไอ้นี่ พี่ขอบ้างโอเคเดี๋ยวจัดให้แต่ epic หมดแล้วนะตอนนี้ที่จริงวันนี้เนี่ยมันเลยเวลามาแล้วนะครับท่านผู้ชมมันเลยมาเยอะเลยเอาสรุปว่าไอ้ลามันรู้จักอยู่นี่หว่าแต่ที่จริงตะกี้มันจะเอาของให้ผมแทนนะครับนะบ้าบออ่ะเอาใหม่ตอนนี้แจกคนที่22ก่อนนะครับนะอ่ะคนที่22เอาไปแจกฟรีก็รับไปเถอะถึงมีแล้วก็เอาไปเถอะนะครับนะ แล้วก็น้องคนนี้คนที่23โอ้วันนี้แจกได้เยอะมากเลยนะครับนะถึงแม้จะเป็นตัวพวก epic แล้วก็ตามก็ยังมีคนมาเอาอยู่นะฮะแต่ก็ของฟรีอ่ะใครจะไม่รับวะมีปัญหาอีกนะคนที่23เอาจบแล้วเปิด add friend อีกผมนี่ขี้เกียจพิมพ์มากเลยผมอยากคุยกับน้องๆทุกคนมากเลยนะครับแต่มันคุยไม่ได้ครับเอาให้ไอตัวนี้ก่อนละกันนะไอน้องนี่ก่อนละกันโอ้ทำไมทุกคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการส่งตัวจังเลยวะคือผมติ๊กไปแล้วนะว่าผมจะให้อะไรแต่น้องเขายังถามว่าตัวอะไร เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงก็นี่ไงให้ถึง3ตัวเลยเนี่ยเอาเซิร์ฟมัน bug อ่ะต้องเข้าใจนะครับนะ อ่ะโอเค คนที่24จบไปแล้วต่อมาโอ้โหมีแต่คนรู้จักผมใช่ไหมเนี่ยที่มารวมตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้นี่ยังไม่ได้นะครับนะคนที่24อ่ะเอาล่ะคนที่24แจกอะไรดีว่ามันไม่มีอะไรให้แจกแล้วอ่ะเอาเป็นไอตัว Exclusive ไปแล้วกันอ่ะ มี2ตัวเท่านี้แหละไอตัวเนี้ยที่พี่ยังไม่เคยเล่นด้วยซ้ำก็ไปแจกเขาแล้วนะครับบ้าบอจริงๆแล้วจากนั้นก็มีใครอีกวะที่ผมยังไม่แจกเอ้ยไอ้นี่ใครวะเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยใครได้แล้วออกไปใครยังไม่ได้มานี่ใครได้แล้วออกไปเว้ยอ่ะไอ้น้อง speaker นี้นะคนที่25แล้วกันเอาโอ้โหท่านผู้ชมวันนี้ดิทุบสถิติเลยนะครับนะคือผมแจกแบบเยอะมากนะฮะนี่อ่ะแจก TV Man เบิ้ล2ไปเลยเอาไป2ตัว คนที่24จบไปแล้วแล้วต่อมาคนที่25ก็ตาม step นะครับนะแจกทีวีไปแล้วก็ไอตัว sniper ไปน้องเขาอาจจะมีแล้วก็ได้นะครับนะแต่เหลือเยอะกว่าน้องเขาเยอะนะครับก็เลยจะแจกให้มันหมดเลย คนที่25แจกไปแล้วมีใครไหมที่ยังไม่ได้อีกนะครับนะ ซีดีคนที่25หรือ26วะกูนับไม่ทันแล้ว25แล้วกันกูอาจจะนับเลขซ้ำก็ได้เอาไป2ตัวนี้เหลืออยู่แค่นี้เว้ย25ต่อมา26ผมแจกคนที่27ก่อนเลยแล้วกันนะอากิโตะอากิโตะอากิโตะ ไอ้นี่27นะครับนะ27เอาไปน้องมันน่าจะได้แล้วแหละนะครับที่จริงมัน ค่อนข้างที่จะ เป็นตัว basic นะครับ สำหรับพวก epic แต่ก็เอาให้น้องเขาเถอะนะครับ เรามีเยอะกว่าเขาอยู่แล้วนะครับโอเค อันนี้แจกไปแล้วแจกไปแล้วต่อมาไอเดนจินี่ตัวใหม่28นะฮะโอเคคนที่28โอ้โหมีของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดนจิเอา speaker spider ไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมาจาก gem นะครับนะโอเคเอาไปเดนจิFC ครับผม FC ครับพี่ครับจะเอาของไหมหรือจะพิมพ์ยังไงว่ามา โอเค ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปหมดแล้วนะเท่าที่จำได้ตอนนี้มีแต่ไอ้นี่นะครับนะที่ยังไม่ได้ของจากผมเพราะว่าน้องเขามันไม่เปิด trade ไอ้คนที่27เนี่ย ตะกี้ไปเท่าไหร่แล้ววะ27หรือ26วะ26ใช่ไหมเนี่ยไอ้คน26เนี่ยไม่เปิดนะครับนะ เอาละครับต่อมาเอาตัวอะไรให้น้องคนนี้ดีนะครับนะเอาอันนี้ไปแล้วกันตัว basic หรือว่าเอา Camera Spider ไป เอาไปแฮ่พี่ครับขอให้ผู้ติดตามเยอะๆนะครับพี่โอเคขอบคุณมากไอ้น้องเอาไปเลย เอาละแต่ละคนก็ไอ้นี้เด็กใหม่วะในที่สุดกูก็ได้คนที่เท่าไหร่วะ30วะ29อยู่ไอ้ System เนี่ยมันอยู่ไหนวะไอ้เตี้ยๆเนี่ยโอเคน้องมันเตี้ยมากนะครับนะKFC ครับพี่โอเคจัดไปไอ้น้องนี่เอาตัวอะไรดีเอาเป็น speaker แล้วกันเหลือแต่ speaker กับหมอว่ะเอาไปค่อยๆแจกไปนะครับ ที่จริงมี Legendary นะผมเพิ่งสังเกตนะ ผมน่าจะแจกมันด้วยนะที่จริงเนี่ยเอาเป็นรอบหน้าแล้วกันนะครับนะเอาเก็บไว้ตอนนี้ให้ epic ก่อนแล้วกัน เอาละครับตอนนี้เราเจอคนที่30แล้วนะครับนะชื่อว่าเจมส์ เดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟมัน bug จริงๆด้วยนะครับนะถ้าน้องๆคนที่ผมเพิ่งแจกไปเนี่ยไม่ต้องงงนะใครที่ยังไม่ได้ของหรือไม่เห็นตอนที่เรา trade กันเนี่ยคือพี่เห็นเป็นปกตินะแต่ตัวน้องคือไม่เห็นถึงว่าคนไม่กด ready กันนะครับเพราะว่าอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วมันเซิร์ฟมัน bug นะ ตอนนี้คนที่31แล้วนะครับนะโอ้โหคลิปกูจะยาวไปเรื่อยๆนะเนี่ยเหมือนน้องเขาไปส่งซิกมาเรื่อยๆนะครับนะคนมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆปะโถตอนนี้กูแจกไม่ได้เลยตอนนี้33คนแล้วแล้วต่อมาก็ เดี๋ยวก่อนนะมีใครอีกมั่งวะโอ้ยชื่อมันปนกันเว้ยมีคนฟ้องเลยนะครับพี่คอยครับมีคนหนึ่งมันแซงครับพี่คอยโอ้ดูคิวพระเจ้าช่วยกูจะเสร็จไหมเนี่ย4 ทุ่มนี้เนี่ยปะโถเอ้ยโอ้ดูคิวยาวเป็นแถวเลย ตอนนี้ประมาณนะครับคนประมาณโอ้โห30เท่าไหร่แล้วหรือว่า40แล้ววะกูไม่รู้แล้วนะครับนะแต่ตอนนี้คือผมส่งไปให้หลายคนแล้วแต่หลายคนยังบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าเลยนะครับมันต้องออกแล้วเข้าใหม่ถึงจะเข้าได้นะครับนะคือแบบแต่ละคนคือแบบตอนนี้คือผมแจกไปแล้วนะแต่น้องบางคนคือยังไม่ได้เพราะว่าเซิร์ฟมัน bug นะฮะบางคนอาจจะได้2เบิ้ลไปแล้วนะครับนะพอออกเกมแล้วเข้าใหม่มันต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่นะฮะประเด็นคือตอนนี้คือคนมันเยอะเกินเวลาแล้วอะผมพยายามจะแจกให้เป็นหมดนะแต่มันก็มาเรื่อยๆแล้วก็แถมคนที่ได้ไปแล้วก็ยังมาบ่นอีกนะครับว่ายังไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันคือส่งไปแล้วแหละแต่เซิร์ฟมัน bug นะครับไม่งั้นตัวละครของผมมันจะหายไปไหนหมดดูดิ sniper จากตะกี้แถวยาวๆนะครับนี่ทีวีไอ้นี่ก็จากแถวยาวๆนะครับหายไปหมดแล้วนี่คุณจะเห็นนะครับว่าผมแจกจริงๆนะครับนะไม่ใช่โกหกน้องๆนะที่เฮ้ยมันเมื่อคนไหน success เนี่ย fully เนี่ยมันจบไปแล้ว process เนี่ย ผมแจกจริงๆคุณจำไว้นะตอนนี้หมอมีประมาณ6คนนะถ้าสมมติมันยังไม่หายไปเป็น6เนี่ยคือแสดงว่ามันยังไม่แจกนะครับดูดินี่คนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ดูซิหายไหมจากตะกี้6เนี่ยตอนนี้ก็เหลือ5เนี่ยคุณเห็นไหมว่าผมแจกจริง แต่ยังว่าผมยังไม่แจกอีกหมอตะกี้นะจากเหลือ5ใช่ไหม ถ้ามันเหลือ4ก็แปลว่ามันหายไปจริงๆนะครับนี่เหลือ4ชัดเจนนะครับว่ามันไปจริงๆนะครับนะแต่บางคนเนี่ยมันยังไม่ได้เลยผมก็งงกับพวกนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมแม่งแจกหมดแล้วโอ้หมดปัญญาแล้วน้องๆหลายคนก็ไม่เห็นตัวที่ผมส่งไปให้ด้วยนะครับเนื่องจากมันบั๊กนะครับดูดินี่ผมติ๊กแล้วน้องยังงงเลยว่าแบบคือหยังวะ คือแบบมึงส่งอะไรให้กูเนี่ยไอ้ข่อยเนี่ยน้องๆเขาก็รับไปแบบอากาศนะครับแต่ที่จริงผมส่งให้แล้ว3ตัวเลย นี่สดไปแล้ว แต่น้องๆน่าจะหาตัวไม่เจอ โอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับนะเซ็งมากเลยดูแต่ละคนดิอ่ะดู จะมาต่อแถวตรงนี้อีกกูบอกว่า พอได้แล้วยังมีคนอีกคนนึงนะผมไม่คุ้นชื่อเลยคนนี้น่าจะคนใหม่น่าจะไอ้นี่แหละนะครับโอเคน้องเป็นคนที่41ไม่รู้รับได้ไง41แต่ที่กี้ก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้ให้ดูเนี่ยคือเยอะมากนะครับผมบอกน้องๆนะครับว่าถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปถ่ายรูปอย่าบังกูนะอย่าบังกูนะกูรอนะอย่าบังนะอย่าบังเอ้าตกไปแล้วคนหนึ่งปะโถเอ้ยมาทุกคนมา1 2 3โอเค1 2แชะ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 
โอ้พี่ขอยครับผมเท่ไหมครับผมขอโดดตรงนี้นะครับพี่
โอเคถ่ายละโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับนะในการแจกตัวละครก็โอ้โหคลิปนี้ยาวไปถึง2ชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับก็โอเคตอนนี้กี่ทุ่มแล้ววะว้าย4 ทุ่มแล้วพระเจ้าช่วยนี่มันเลยเวลามาเยอะแล้วนะเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย